เวียงจันทน์ครับนะเขาบอกว่าเวียงจันทน์เดินเครื่องจัดการเหมืองเถื่อน ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่สปป.ลาวเนี่ยก็มีในเรื่องของการทุจริตนะครับทุจริตขุดแร่ผิดกฎหมายนะโดยเฉพาะในเขตนครหลวงเวียงจันทน์กำลังกลายเป็นปัญหาที่เรื้อรังครับที่ต้องเร่งจัดการล่าสุดครับนะเมื่อวานนี้ครับที่ประชุมร่วมกับคณะกรรมการเฉพาะกิจ 47 ทับนย.กับคณะกรรมการเฉพาะกิจนครหลวงเวียงจันทน์ครับที่ห้องว่าการปกครองนะเขาได้ทำการประชุมเพื่อหารือแนวทางแก้ไขปัญหาการลักลอบขุดแร่โดยไม่ได้รับอนุญาตที่ลาวก็ยังมีนะเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังสอดส่องไปไม่ถึงเนาะแต่ถ้ามีชาวบ้านมาเป็นสายแล้วก็ช่วยกันนะครับก็จะถึงนะครับโดยในที่ประชุมครับนะท่านรองรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมแล้วก็ท่านรองเจ้าแขวงนครหลวงเวียงจันทน์นะครับเป็นประธานร่วมพร้อมด้วยหัวหน้าคณะกรรมการต่างๆนะครับการประชุมครับนะประเด็นที่สำคัญนะครับก็มีกันอยู่ใน3เรื่องนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือ เวียงจันทน์เริ่มบังคับใช้คำสั่งเข้มแล้วครับตอนนี้โดยองค์การปกครองนครหลวงเนี่ยเขาก็ได้ดำเนินการตามคำสั่งของส่วนกลางเรียบร้อยแล้วนะครับโดยมอบหมายให้หน่วยงานระดับเขตนะระดับแขวงนะระดับบ้าน ลงพื้นที่เก็บข้อมูลตรวจสอบนะครับแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายสำหรับผู้ที่ลักลอบขุดแร่หรือว่าซื้อขายหรือดำเนินการใดๆโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสัมปทานนะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใน ลาวนะครับการที่จะไปรับซื้อไปลักลอบขุดนี่ต้องระวังนะติดคุกนะติดคุกได้กินข้าวลิงนะครับนะอันที่2เนี่ยเขามีการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจระดับนครหลวงนะครับนะเพื่อทำงานร่วมกับหน่วยงานระดับสูงแล้วก็ตรวจสอบการขุดแร่พวกทองคำแบบทดลองในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการตรวจสอบการบริหารรายได้จากการขุดค้นแร่ด้วยนะครับส่วนเรื่องที่3เนี่ยในเรื่องของการตรวจพบการใช้พื้นที่เกินกว่าที่ขออนุญาตเอาไว้นะครับคือเขาขออนุญาตแค่นี้แต่ไปขุดเกินเขาว่าอย่างนั้นเขาบอกว่าพบ8บริษัทนะครับที่มีการขุดแร่นะครับในนครหลวงเวียงจันทน์3บริษัทได้รับอนุญาตขุด10เฮกตาร์แต่ใช้พื้นที่จริงครับ 61.82 เฮกตาร์โอ้โหนะ โกงแล้วโกงนะส่วนอันที่2เนี่ยขุดพบ5บริษัทครับไม่มีใบอนุญาตเลยแต่ขุดกินพื้นที่อยู่ 83.38 เฮกตาร์นะรวมพื้นที่ใช้งานจริง 145.20 เฮกตาร์ครับซึ่งมากกว่าที่ควรจะเป็นถึง 132.20 เฮกตาร์ครับนะ อันนี้ก็ต้องตรวจสอบนะครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตารักษาผลประโยชน์นะครับนะ เพราะว่าการลักลอบขุดเนี่ยก็หมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่ารายได้ไม่ได้เข้าภาครัฐ ไม่ได้เข้าส่วนกลางท้องถิ่น ไม่ได้เข้าแขวง ฉะนั้นแขวงก็ไม่มีเงินที่จะไปพัฒนาหมู่บ้าน ไม่มีเงินที่จะไปพัฒนานะครับ ช่วยกัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากราวยุทธเรดิโอ FM 90.0 เมกะเฮิรตซ์ครับ
โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย 2.4 นะครับ 2.4G Wireless Microphone รุ่น J11 นะครับแล้วก็มีรุ่น J12 นะครับ J11 J12 ต่างกันยังไงนะครับ J11 นะก็จะมีไมค์เดียวนะส่วน J12 ก็จะมี 2 ไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ1ระดับ2ระดับ3ระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ